บริษัท เอนไซม์ สเตชั่น จำกัด ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะ พบกับแนนเช่นเคยนะคะ ในรายการอโรคา Life ชีวิตนี้ไม่มีโรคค่ะ รายการที่จะทำให้คุณไม่มีโรคนะคะ พร้อมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆ จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคนั้นๆ แล้วก็ทำให้คุณและคนที่คุณรักห่างไกลจากโรคด้วยค่ะ และปัญหาสุขภาพที่แนนจะมาแนะนำและให้ความรู้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสวยงามบนใบหน้าของเราค่ะ แต่ว่าจะเป็นโรคอะไรนั้นนะคะ ไปรู้จักโรคนี้เบื้องต้นกันเลยค่ะ ปัญหาเรื่องสิวเกิดขึ้นกับทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น ทำไมถึงเกิดปัญหาเรื่องสิวกับกลุ่มวัยรุ่นเยอะกว่าช่วงวัยอื่นๆ เพราะเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนและต่อมไขมันจะเจริญเติบโตได้ดี การทำงานของต่อมไขมันจะมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของภาวะฮอร์โมนในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมอื่นๆ อาหารที่รับประทาน อารมณ์ก็มีผลต่อการเกิดสิว ไขมันที่ผลิตจากต่อมไขมันจะถูกขจัดออกทางส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งรวมถึงผิวหนังที่เป็นจุดหลักๆของการขจัดไขมัน สาเหตุที่ทำให้เกิดสิวสามารถแบ่งออกเป็น 1. สาเหตุที่เกิดสิวจากร่างกาย คือการเปลี่ยนแปลงภาวะฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศ มีผลกับการก่อให้เกิดสิว ซึ่งแต่ละช่วงอาจจะไม่เท่ากัน ปัญหาสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ ระบบการขับถ่าย ความเครียด การอดนอนหรือนอนดึกเป็นต้น สิ่งเหล่านี้สามารถส่งผลให้เกิดสิวขึ้นได้ 2. สาเหตุที่เกิดสิวจากภายนอก เช่น อาหารที่เรารับประทาน สารเคมีต่างๆ เช่น สบู่ แชมพู เครื่องสำอางประเภทต่างๆ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ น้ำ อากาศ ฝุ่นละอองต่างๆ แบคทีเรีย มลพิษต่างๆ สิ่งเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดสิวขึ้นได้ง่ายเช่นกันค่ะ เราได้รู้จักกับการเกิดสิวเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปฟังคนทั่วไปพูดถึงปัญหาของการเกิดสิวกันดีกว่านะคะ ว่าเขารู้จักกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ
เกิดจากการนอนดึกไม่รักษาความสะอาดบนใบหน้าค่ะไม่อะค่ะแค่รู้สึกไม่มั่นใจเวลาออกไปข้างนอกแค่นั้นเองได้ค่ะถ้าเรารักษาความสะอาดบนใบหน้าให้ดี
ผมคิดว่าสิวนะครับเกิดจาก สิ่งสกปรกที่ มีอยู่ในอากาศทั่วไปครับแล้วก็อาจจะเกิดจากการที่เราได้ไปจับต้องสิ่งสกปรกแล้วมาจับบนใบหน้าของเราอะครับอันตรายต่อร่างกายไหมผมว่า ไม่มากครับถ้าเราได้รับการดูแลที่ดีก็อาจจะทำให้ สุขภาพเราไม่ถึงกับร้ายแรงมากครับผมคิดว่าน่าจะได้ครับถ้าได้รับ การดูแลที่ถูกต้องและถูกวิธีครับไปหาผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับผมคิดว่าน่าจะรักษาให้หายได้ครับผม
สิวเกิดจากการที่เราไม่ยอมดูแลรักษาหน้าหน้าทำให้หน้าเรามัน แล้วก็ไปอุดตามรูขุมขน ทำให้เกิดเป็นสิวขึ้นมาได้ครับ ถ้าเป็นน้อยๆก็มันยังไม่เท่าไหร่ครับ สุขภาพจิตเราก็ยังโอเค แต่ถ้าเป็นเยอะแล้วก็สูญเสียความมั่นใจได้มากเหมือนกัน สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ ถ้าเราหมั่นดูแลรักษาใบหน้าของเราไม่ให้สกปรก
สิวเกิดจาก หน้าเรามันนะคะแล้วพอหน้าเรามันเนี่ยมันก็จะทำให้สกปรกค่ะแล้วก็เกิดสิ่งอุดตันทำให้แบบอักเสบอะค่ะแล้วกลายเป็นสิวได้ค่ะไม่อันตรายต่อสุขภาพค่ะแต่ว่ามันอันตรายต่อสุขภาพจิตค่ะเพราะว่าจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตอะค่ะ ค่ะน่าจะรักษาให้หายขาดได้อะค่ะถ้าเกิดแบบไปพบแพทย์และรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากฝุ่น แล้วก็ หน้ามันพวกอะไรอย่างนี้แล้วก็ ฝุ่นนะที่ชอบสะสมเวลาเราขับรถขับอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดสิวเนาะเวลาคิดว่าสิวไม่น่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายแต่ว่าถ้าดูแล ดีๆก็ใบหน้าของเราก็จะดูดี ไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อร่างกายครับ คิดว่าสิวรักษาหายได้เพราะปัจจุบันนี้มียารักษาสิวเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอะไรก็มีรักษาสิวครับ รักษาเองที่บ้านก็ได้ครับแค่ดูแลหน้าตัวเองดีๆรักษาความสะอาดก็หายแล้ว
ได้ฟังความคิดเห็นของหลาย ๆ คนไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็รู้จักสิวกันแทบทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าจะถูกต้องทั้งหมดหรือไม่นั้นนะคะ ช่วงหน้าค่ะแนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดช่วงหน้าค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการอโรคาไลฟ์ชีวิตนี้ไม่มีโรคนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพาไปพบและพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคต่างๆนะคะ และตอนนี้ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าช่วงที่แล้วสัญญากันว่าจะพาไปพบและพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคสิวนะคะ และตอนนี้ค่ะคุณหมอก็รอเราอยู่แล้วนะคะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเลเซอร์จากของขวัญคลินิกค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณแนน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ก่อนอื่นคงต้องถามคุณหมอก่อนเลยนะคะ ว่าสิวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็มีสาเหตุจากอะไรคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสิวเนี่ยก็เกิดจากการที่เกิดสิวอุดตันนะคะแล้วก็ติดเชื้อพอสิวติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะเกิดเป็นสิวอักเสบสำหรับการอุดตันเนี่ยเราก็แบ่งออกการเป็นการที่สิวอุดตันจากภายนอกแล้วก็สิวอุดตันจากภายในนะคะการที่สิวอุดตันจากภายนอกเนี่ยก็อาจจะเกิดจากความสกปรกนะคะแล้วก็เกิดจากการแพ้เกิดจากเครื่องสำอางล้างไม่สะอาดเกิดจาก ครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยอุดตันรูขุมขนหรือเกิดจากฝุ่นละอองมลภาวะเกิดได้ทั้งหมดสิวพวกนี้เนี่ยจะเป็นสิวอุดตันภายนอกซึ่งจะเป็นสิวอุดตันแบบตื้นๆเราจะลักษณะเราจะเห็นหัวสิวที่เป็นอาจจะเป็นสิวอุดตันหัวขาวหรือว่าหัวดำได้นะคะส่วนสิวอุดตันจากภายในเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่ ความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนหรือว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวหนังหรือว่าเกิดจากการที่ ต่อมไขมันผลิตน้ำมันมากเกินไปเราไม่สามารถเดรนออกมาได้สิวอุดตันจากภายในเนี่ยจะเป็นสิวอุดตันที่อุดตันลึกๆเราจะไม่ค่อยเห็น ตัวหัวสิวอุดตันนะคะแล้วก็พอสิวอุดตันที่ลึกๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกดออกหรือว่าเราไม่สามารถทายาให้มันละลายออกไปได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสิวอุดตันจากภายในเนี่ยจะเป็นสิวที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าเมื่อติดเชื้อก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิวหัวช้างหรือว่าเป็นสิวที่มันเป็นซิสอยู่ข้างในค่ะ
สิวนี่มีสาเหตุการเกิดหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วคุณหมอคะสิวมีกี่ชนิดคะและแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร
สิวก็จะแบ่งออกเป็นง่ายๆค่ะก็คือเป็น2ชนิดนะคะก็คือสิวอุดตันที่ไม่เกิดการติดเชื้อกับสิวติดเชื้อก็คือสิวอักเสบค่ะ
คุณผู้ชมคะสิวมี2ชนิดนะคะ ก็คือสิวอุดตันไม่ติดเชื้อค่ะ ส่วนสิวอักเสบเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อนะคะ คุณหมอคะแล้วสิวเนี่ยถือว่าเป็นโรคไหมคะ เพราะอะไรคะ
การเกิดสิวก็ต้องถือว่าเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าการเกิดสิวเนี่ยมีได้ตั้งแต่ระดับขั้นที่ไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์ก็คือเกิดเป็นสิวเป็นการอักเสบเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งเป็นถึงเขาเรียกว่าเป็นโรค acne fulminans ก็คือเป็นโรคสิวที่ทำให้เกิดการติดเชื้อจนถึงการไม่สบายได้ค่ะ
สิวเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมากหรือว่าเป็นน้อยเนี่ยควรจะพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดค่ะ คุณหมอคะแล้วการที่เรารับประทานอาหารบางชนิดมากเกินไปเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดสิวไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานอาหารเนี่ยที่เราค้นพบว่าทำให้เกิดสิวได้โดยตรงเลยเนี่ยคือการรับประทานอาหารมันนะคะที่มีของมันเนื่องจากว่าตามธรรมชาติเนี่ยผิวหนังเราผลิตน้ำมันจากต่อมไขมันอยู่แล้วและถ้าสมมติว่าเราผลิตน้ำมันจากต่อมไขมันเนี่ยหรือว่าของเสียของเหลวเกี่ยวกับเรื่องของไขมันน้ำมันเนี่ยมันชะล้างออกไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือว่ายังตกค้างเนี่ยมันก็จะเกิดทำให้เกิดสิวอุดตันแล้วทำให้เกิดสิวอักเสบต่อมาทีนี้การรับประทานของมันเนี่ยมันก็เหมือนไปเพิ่มความมันในชั้นผิวหนังในใบหน้าเพิ่มการผลิตน้ำมันเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย เรื่องของของมันเนี่ยค่อนข้างจะมีผลกับสิวโดยตรงค่ะ
การทานอะไรมากเกินไปนะคะ เช่นของมันหรือว่าของทอดเนี่ยก็มีส่วนทำให้เกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะทานแต่พอดีค่ะ แล้วสิวมักจะเกิดขึ้นกับบุคคลในวัยใดคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิวเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะคือสิวที่เกิดจากฮอร์โมนกับสิวที่เกิดจากการติดเชื้อทีนี้เนี่ยในเรื่องของสิวที่เกิดจากฮอร์โมนเนี่ยก็จะพบมากๆก็คือในช่วงของวัยรุ่นคือช่วงของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน โดยเฉพาะเพศจริงๆแล้วมันเกิดทางเพศหญิงและเพศชายนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็คือ เนื้อเยื่อจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการผลิตน้ำมันที่ต่อมไขมันใต้ผิวที่หมอพูดไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็การ wash out ของเสียหรือว่า wash out เขาเรียกว่า waste product ภายใต้ผิวเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดใครที่เขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองไม่ดีหรือว่าท่อน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยมันก็จะชะล้างออกไปไม่ได้ก็จะเกิดเป็นสิวอุดตันและเมื่อ เราไม่รักษาความสะอาดดีเพียงพอเกิดเป็นสิวอุดตันไปเจอกับแบคทีเรียเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวหนองตามมาทีนี้เนี่ยสิวที่เกิดจากพวกฮอร์โมนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัยรุ่นนะคะแล้วก็เรื่องของการรักษาความสะอาดก็ส่วนใหญ่วัยรุ่นโดยเฉพาะเพศชายเนี่ยหลังเล่นกีฬาหรืออะไรถ้ารักษาความสะอาดไม่เพียงพอเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียได้ง่ายแล้วก็เกิดสิวได้ง่ายส่วนสิวที่เกิดจากการติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากการที่เราไปทดลองเครื่องสำอางหรือว่าเรา ไปสัมผัสสารสิ่งแพ้ทำให้เกิดสิวอุดตันแล้วก็เกิดการติดเชื้อตามมาอันนี้พบได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบได้ในวัยทำงานซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงซึ่งต้อง รับพวกสารพวกครีมบำรุงหรือว่าพวกการแต่งหน้าเนี่ยค่อนข้างบ่อยค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยสิวมักจะเกิดขึ้นในวัยรุ่นนะคะ ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะ แล้วสำหรับวัยผู้ใหญ่แล้วคะคุณหมอสามารถเกิดสิวได้ไหมคะ
คือในวัยผู้สูงอายุอะค่ะสามารถเกิดสิวได้ก็คือเป็นสิวที่เกิดจากการแพ้นะคะแล้วเกิดจากการติดเชื้อแต่สิวที่เกิดจากการ เปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยก็จะเป็นตามช่วงอายุซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นเราก็จะเห็นวัยรุ่นถึงวัยรุ่นตอนปลายประมาณสัก30เนี่ยก็เรื่องของฮอร์โมนเนี่ยก็ จะเริ่มทุเลาลงไปแล้วอะค่ะ
สำหรับในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถเกิดสิวได้เช่นกันนะคะอาจจะเกิดจากการแพ้สารบางอย่างค่ะคุณหมอคะแล้วการเกิดสิวเนี่ยสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือว่ากรรมพันธุ์ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยการเกิดสิวเนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดทางเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าเรื่องของโครโมโซมโดยตรงนะคะแต่ว่าการเกิดสิวเนี่ยมันเนื่องจากว่ามีความเกี่ยวข้องกับปัจจัยสาเหตุในร่างกายเนี่ยที่ เกี่ยวข้องหรือว่า involve กับการเกิดสิวเนี่ยค่อนข้างสูงเช่นเรื่องของการผลิตน้ำมันในใบหน้าหรือว่าเรื่องของฮอร์โมนฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือเป็นไกลๆได้ว่าสิวกับเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยก็ทำให้เราเป็นคนหน้ามันหรือว่าเป็นคนที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงมากหรือเปลี่ยนแปลงน้อยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เป็นเขาเรียกว่าในทางอ้อมมากกว่าค่ะ
มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดสิวนะคะทางพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์เนี่ยก็เป็นสาเหตุโดยอ้อมค่ะคุณหมอคะแล้วสิวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับบริเวณส่วนใดของร่างกายของเราคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิวจะขึ้นในจุดที่มีต่อมไขมันเยอะนะคะมีต่อมไขมันสูงอย่างเช่น ใบหน้าที่พบเยอะๆนะคะหลังหูแผ่นหลัง ตรงหน้าอกขึ้นได้ทั้งหมดเราจะไม่ค่อยเห็นสิวขึ้นที่ฝ่ามือหรืออะไรเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการกระจายตัวของต่อมไขมันค่ะเพราะว่าสิวเนี่ยอย่างที่หมอเรียนให้ทราบคือเกิดจากการที่อุดตัน การสะสมของของเสียและน้ำมันค่ะ
คุณผู้ชมคะสิวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนในร่างกายที่มีต่อมไขมันแล้วก็รูขุมขนนะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะรักษาทุกส่วนในร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอนะคะช่วงนี้นะคะเราให้คุณหมอพักกันสักครู่ค่ะ แล้วช่วงหน้าค่ะเรามาดูกันว่าจะป้องกันสิวให้ห่างไกลจากเราได้อย่างไรนะคะและสิวสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life
ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่ห่วงใยสุขภาพทุกท่านเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วงนี้นะคะเราจะรู้วิธีการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากปัญหาสิวค่ะและคุณหมอก็ยังอยู่กับเรานะคะเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันต่อเลยค่ะ คุณหมอคะการเกิดสิวเนี่ยสามารถติดต่อไปสู่ผู้คนรอบข้างได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆสิวถือเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่โรคติดต่อค่ะ ฉะนั้นเนี่ยวางใจได้ที่เขาบอกว่าทักแล้วสิวขึ้นหรือว่าไปจับแล้วสิวขึ้นตัวเองเนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
สิวไม่ใช่โรคติดต่อนะคะสามารถสัมผัสแล้วก็ใช้ของร่วมกันได้เพราะฉะนั้นหายห่วงหายกังวลได้เลยนะคะแล้วสิวสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิวเนี่ยเป็นเรื่องของคล้ายๆเรื่องของการรักษาหวัดอะค่ะคือสิวเนี่ยรักษาให้ดีขึ้นและหายได้ในเม็ดต่อเม็ดแต่ว่าเมื่อเกิดการเกิดสิวแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อรอบข้างหรือว่าเนื้อเยื่อตรงที่เป็นสิวเนี่ยจะถูกทำลายค่อนข้างเยอะเนื่องจากเกิดการอักเสบแล้วมีสารอักเสบค้างเป็นระยะเวลานานมันก็เหมือน เปรียบเสมือนการที่แช่เซลล์ผิวหนังเนี่ยเอาไว้ในสารอักเสบหรือว่าของเสียเนี่ยในระยะเวลานานๆเนี่ยเซลล์ผิวหนังก็จะเปลี่ยนสภาพแปรสภาพทำให้ เซลล์ผิวหนังเนี่ยไม่แข็งแรงเหมือนเดิมทำให้เซลล์ผิวหนังอ่อนแอดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดสิวในอนาคตเนี่ยเนื่องจากผิวหนังอ่อนแอเนี่ยได้ง่ายขึ้นรวมถึงเนื้อเยื่อรอบๆข้างเหมือนกับเวลาที่คนที่เป็นหวัดหรือว่าไม่สบายบ่อยๆเนี่ย มันก็จะ พอร่างกายไม่อ่อนแอเนี่ยเมื่อติดเชื้อหรือว่าเมื่อเกิดอากาศเย็นเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนี่ยก็เป็นหวัดอันนี้ในลักษณะเดียวกันค่ะ
สิวสามารถรักษาให้หายได้เม็ดต่อเม็ดนะคะแต่เมื่อมีการกระตุ้นเนี่ยสิวก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้อีกค่ะแล้วในทางการแพทย์มีวิธีการรักษาสิวได้อย่างไรคะ
สำหรับการรักษาสิวนะคะก็จะมีตั้งแต่การใช้ยาแต้มนะคะการใช้ยาก็คือจะเป็นการละลายคือการรักษาสิวเนี่ยเราจะต้องรักษาปัจจัยทั้งสองปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวก็คือการอุดตันแล้วก็การติดเชื้อทีนี้ยาที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ละลายของสิวอุดตันก็เป็นยาอีกกลุ่มประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งคือยาฆ่าเชื้อก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อไม่ให้สิวอุดตันเนี่ยกลายเป็นสิวอักเสบทีนี้เนี่ยการนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยสมัยใหม่เราจะเน้นเรื่องการป้องกันมากมากกว่าการรักษาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรักษาอย่างเดียวแล้วก็เราก็จะตามรักษาสิวใหม่ๆที่ขึ้นมาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีการป้องกันมากกว่าการรักษาคือการทำให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแข็งแรงเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ทำให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยอักเสบน้อยลงแล้วก็มีคุณสมบัติความเป็นเซลล์ผิวหนังเลือกผ่านของมันเนี่ยให้แข็งแรงทำให้มันเกิดอาการแพ้หรือว่าเกิดการที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นสิวเนี่ยในอนาคตน้อยลงซึ่งสิ่งเนี่ยเขาก็จะเรียกการรักษาว่าการรักษาแบบ homeopathy หรือว่าการรักษาแบบการใช้เซลล์บำบัดค่ะ
ในทางการแพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะคะมีการรักษาสิวหลายวิธีให้ดีขึ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ด้วยนะคะแล้วคนที่เป็นสิวเนี่ยมีข้อห้ามหรือว่าข้อบังคับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ข้อห้ามข้อบังคับเนี่ยคงไม่มีแต่เป็นข้อระมัดระวังตัวมากกว่าค่ะสำหรับคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นสิวหรือว่าเป็นสิวได้ง่ายเนี่ย ก็จะต้องการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องของของมันอย่างที่หมอได้เตือนไปแล้วว่ามันทำให้การผลิตน้ำมันหรือการอุดตันเนี่ยเพิ่มขึ้นอันที่สองก็คือการทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆถ้าสมมุติว่าผิวของเราเนี่ยเซนซิทีฟหรือว่าเป็นผิวที่ง่ายต่อการเป็นสิวเนี่ยการทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือการที่เมื่อเกิดสิวขึ้นมาแล้วเนี่ยการแคะแกะเกาเนี่ยทำให้สิวเนี่ยลุกลามแล้วก็กลายเป็นแผลเป็นได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ควรจะ พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่าคิดเองอย่าหาซื้อยามาใช้เองเพราะมันอาจจะไม่เหมาะกับสิวชนิดที่ท่านผู้ชมเป็นนะคะ
สำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยนะคะห้ามบีบแกะแคะกาวเด็ดขาดค่ะไม่ฉะนั้นนะคะผิวหน้าของเราก็จะเป็นแผลเป็นค่ะคุณหมอคะแล้วสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยเขาจะมีวิธีการป้องกันใบหน้าของเราไม่ให้เกิดสิวต้องทำอย่างไรคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันเนี่ยก็คือการปฏิบัติตัวอย่างที่หมอได้กล่าวมานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าสารที่ใช้ในบนใบหน้าเนี่ยก็ควรจะเป็นพวก non allergenic หรือว่า hypoallergenic นะคะแล้วก็เรื่องของการรับประทานอาหารการใช้ชีวิตนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเรื่องของความเครียดและเรื่องของการที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดสิวขึ้นมาแล้วเนี่ยการระมัดระวังตัวหรือว่าการรักษาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าสิวเนี่ยสามารถลุกลามได้ลุกลามเป็นแผลเป็นได้ซึ่งก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็รักษายากเหมือนกันหายยากเหมือนกัน
ได้รู้วิธีการป้องกันสิวไปแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะสุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะถึงวิธีการดูแลใบหน้าให้สวยใสไร้สิวด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากจะ ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะให้ รักษาความสะอาดทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะแล้วก็ละเว้นของมันในผู้ชมที่มีความเสี่ยงในการเกิดสิวสูงการในการทดลองผลิตภัณฑ์ก็ขอให้ระมัดระวังในการใช้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับสภาพผิวนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเป็นสิวขึ้นมาเนี่ยก็อย่ารอให้มันลุกลามถ้าเป็นการรักษาสิวตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราสามารถจะควบคุมได้แล้วก็ไม่เกิดแผลเป็นโดยการที่ไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและใช้ยาให้ถูกต้องค่ะอย่าซื้อยามาทานมาเองนะคะ
ได้รู้วิธีการดูแลใบหน้าและผิวพรรณให้สวยใสไปแล้วนะคะอย่าลืมนำไปปฏิบัติตามนะคะรับรองคุณผู้ชมจะมีใบหน้าที่สวยใสไร้สิวแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ของขวัญคลินิกเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องปัญหาสิวค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนสวยใสไร้สิวนะคะสวัสดีค่ะ
การเกิดสิวถือว่าเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะที่ไม่ได้มีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตแต่ว่าก็ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในทุกด้านค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ควรจะดูแลสุขภาพทั้งภายในและก็ภายนอกให้ดีอยู่เสมอนะคะและที่ขาดไม่ได้นะคะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นรายการด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการอโรคาไลฟ์ชีวิตนี้ไม่มีโรคค่ะในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้เนี่ยคงต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ